ชมบรรยากาศครับผม บรรยากาศที่นี่แม่สาย บ้านสวนมะพร้าว กว้างใหญ่ งามอลังการงานสร้างนะครับผมที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายนะครับ แม่สายที่นี่คือแม่สายครับผม เพลงลูกทุ่งทั้งนั้นเลยครับ สวยงามมาก ชื่นชอบมากที่นี่ โอ้โห ที่นี่แม่สาย ต้นมะพร้าว มะพร้าวเป็นลูก โอ้โห ลูกใหญ่ลูกโตครับ ผู้คน โอ้โห เขาได้ปลาเยอะมากเลยดู โอ้โห เห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ โอ้โห ปลาได้เยอะมากเลย โอ้โห สุดยอด สวยงามมากครับ ที่นี่แม่สายนะครับผม บ้านสวนมะพร้าวครับผม ตกปลาได้ครับผม บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใส ในช่วงนี้นะครับผม ช่วงวิกฤตนะครับผม ช่วงที่ยุคที่ไม่มีงานทำ ท้องฟ้าแบบอลังการงานสร้างสวยงามมาก สุดยอดครับ สวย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  เห็นไหมครับท่านผู้ชม โอ้โห ฝั่งนู้นสวยงามมาก โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลยครับผม บ้านสวนมะพร้าวครับผม ตอนนี้สั่งอาหารไปแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าอาหารหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับสั่งเครื่องดื่มครับ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยครับ ดูฝั่งตรงข้ามนะครับ
อ่ะก็แต่เป็นห่วงจริงๆ
ตกปลาครับผม
เพื่อเราจะ
ตกปลาฝั่งตรงข้าม ตรงข้ามนะครับ โอ้ สุดยอด มีวัยรุ่นด้วยครับผม ตกปลา บรรยากาศดีมากที่นี่ เป็นซุ้ม เป็นซุ้ม ที่ท่องเที่ยวดีมากเลยครับตอนนี้ก็คือรออาหารนะครับผม รอดูอาหารที่สั่งไปครับ อ๋อ ตอนนี้ก็บรรยากาศนะครับ ก็มีมืดครึ้มนิดหน่อยครับผม ตามซุ้มก็จะมีฝนตกปล่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับที่เข้ามาติดตามชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้บ่าวลาวแขวงคำม่วนเมืองหินบูนด้วยนะครับ แต่บางทีก็ที่สอบถามมาใต้โพสต์ว่า เป็นคนลาวทำไมไม่พูดภาษาลาว ก็คือผมเป็นคนเก่งอ๋อไม่ใช่ เป็นคนพอได้ครับผม ก็บางทีก็อังกฤษบ้าง แล้วก็ไทยบ้าง ลาวบ้าง พม่าบ้าง ได้ได้คำอย่างละคำสองคำนะครับผม ก็เพื่อที่ให้แฟนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนที่ได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับ เย้ อาหารมาแล้วครับ อาหารมาแล้วครับ รายการอาหารนะครับอันนี้คือแหนมซี่โครงครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้มันใหญ่ ไม่เอา
อันนี้ไก่ทอดสมุนไพรครับ ส้มตำไทยครับ ส้มตำไทยครับ ยำทะเลครับ ยำทะเลครับ ตำปูครับ โอ้ ตำไทยสองที่เลยครับ อันนี้คือร้านอาหาร อ๋อ ตำแตงตำไทย อันนี้คืออาหารของร้านอาหารครัวมะพร้าวนะครับ อยู่ที่จังหวัดเชียง เชียง จังหวัดเชียงราย อำเภอแม่สายนะครับผม งั้นเราตามไปดูบรรยากาศร้านรอบๆกันเลยนะครับ เราปิดท้ายด้วยบรรยากาศนะครับผมสวยงามนะครับผมของจังหวัดเชียงรายแม่สาย โอ้โห ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะครับผมเป็นเวลา อ่า สิบหกนาฬิกานะครับ สามสิบนาที หรือว่าเป็นเวลาสี่โมงครึ่งนั่นเองนะครับผม รอบๆบรรยากาศสวยงามมาก ผู้คนเยอะมากครับผม บรรยากาศน่าเที่ยวต้องเป็นจังหวัด อ่า เชียงราย อำเภอแม่สายนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วก็มาพบกันในคลิปต่อๆไปนะครับผม ก่อนอื่นที่จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจบ่าวลาวแขวงคำม่วนเมืองหินบุญด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย